ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาลอง top speed R เจ็ดนะครับ สเตอร์เดิมเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่ท่อนะ ตอนนั้นเดิมๆมาลองได้สองร้อยสี่
แม่งโดนลุ่มแล้วกูกัน
หืม
วันนี้ครับจะมาลอง อาร์ เจ็ด สองคันนะครับ คันนี้ก็ทำคันนี้ทำไหม
มีแค่ท่อ
คันนี้ท่อใบเดียวครับ คันนี้ได้สเตอร์ ก็หกห้าศูนย์
เฮียคันนี้มี
สเตอร์สเตอร์
ออโต้ไอออโต้กลางแต่ไหนไม่รู้คันนี้
ดูแบ่งดูแบ่ง
อ้าวโล่งอันนี้ เกียร์เกียร์สั้น เห็นไหมทุกคน หกหก หกห้าศูนย์ขึ้นแซงไม่ได้นะทุกคน เอาหกห้าศูนย์หาย ไอ้เหี้ยได้สองสี่เองแต่ว่ามันขึ้นเร็วกว่าเดิมสองสี่ คิดว่าจะไปสองห้าไม่ไป ป้า
รถพี่เล่นไอเยอะเลย
แรงชิบหายยังว่า
แต่ว่า ผมผมยกนิดนึง
ฮะ
แต่ว่า แกเกียร์ห้าแกห้อย แต่เกียร์หกแกจะไหลอยู่
บ้า
แต่ว่าเต็มที่แล้ว
เกียร์พี่มันชอบตกมันเป็นไรไม่รู้ไหม ไอ้เวฟมันไม่ตาม ทำไมไม่ตาม
ไปดูกัน จอดออกได้ไหม
ได้อยู่ ออกตัวดีของแก
อย่างมานี้เสียงแต่ที่เดี๋ยวไปแล้วเพื่อนไร
บ่ทันวะ
จอดออก จอดออก จอดออกมันทับปะ
บอฟรีมันฟรีเอาเกียร์สองดีกว่า
อย่าครับ
ขนาดเกียร์สองยังฟรีเลย
อีกเดียว
เอาไหมเอาไหม
อีกไปไม่เอาไปอ๋อกูนึกว่าเนี่ยเขาเกียร์สองอยู่
วะ อ๋อเมื่อกี้ผมเข้าศูนย์ไม่ตามนะครับ
รถเยอะมากเลย
ป้าได้สองสี่ ไม่ว่าตั้งใจว่าจะได้เห็นสองห้าไงตอนแรก มันต้องยาวๆจริงๆอ่ะ ก็แต่บางช่วงหรือเปล่าวะ แต่ว่าสองสี่ขึ้นเร็วกว่าท่อเดิมมากเลยนะใส่คอฟู คอฟูแล้วเดินยาวเดินไปยาวมาเนี่ย
เป็นตะเลนใช่ป่ะ
ฮะ
เป็นตะเลนใช่ป่ะ
งั้น กลัวแบบมองไม่เห็นนะ ไอ้หกห้าศูนย์หายอีกแล้ว ทำไมไม่ตาม <laughs> สรุปสเตอร์เดิมเดิมๆใส่แค่คอฟูแดก แดกรถตู้แบงค์ <laughs> สองสัก เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใหม่อีกรอบนะหาเส้นแบบยาวๆหน่อย ผมว่ามันน่าต้องมีสองห้าแหละนะถ้าใส่คอฟูเดินไปยาวอย่างเงี้ย แต่ว่าสองรอบแล้วหกห้าศูนย์ไม่ตามตามหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขนาดเกียร์สองยังปัดเลยออกตัวไม่ดีก็คือไม่ทันอ่ะออกตัวดีก็คือไปก่อน อยู่ที่การออกตัวด้วยว่าหนาว ฮะ ค่อยลองใหม่พักก่อน ไม่ได้ตามสิ ฮะ
ผมปีเทคชั่น
ยังไง
โอ้บรุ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 บ
สองรอบแล้วไม่เห็นตาม
รอบแรกก็ว่าอย่างนี้รอบสองหรือปีเทคชั่น
<laughs> บ่
ไฟไม่ได้เข้าเกียร์อยู่นี่ไปแล้วเหี่ยว
ฮะ
ว่าจะใส่ค่าเดิมมันอาจจะแรง
แมนแต่สุวรรณภูมิไหลสองหกหรอผมว่า เพราะเส้นนี้เราได้แค่สองสี่นั่นแหละสองสามสองสี่ อ๋อก็สวัสดีครับทุกคนเราจะมาลองใหม่รอบสุดท้าย รอบแรกรอบสองของรอบศูนย์เฟล มาสั้น ถนนเส้นนี้น่าจะไม่ถึงสองห้าน่าจะได้แค่สองสี่สองสามสองสี่ สองห้ายากต้องไหลยาวๆอะแล้วแต่ถนนแล้วแต่ท่านแล้วแต่ถนน ก็สองสี่ก็แรงแล้ว ตุบๆใจเต้นตุบๆที่มาทำก็คือจะทำ top speed ให้เพื่อนๆดูนะแต่มันขับเร็ว ไม่ดีหรอกอันตราย แต่คนมาลองเองก็ยังกลัวเลยเนี่ย ไม่ได้กลัวเลยกลัวยูเทิร์นกลัวตัดหน้าแล้ว เส้นนู้นเหรอ อันตรายนะครับทุกคน เฮียกระบะซิ่งรถแจ๊สด้วย รถเยอะ เยอะจริงๆปะปะ ปะ โอ้ โดนปลายหัวศูนย์แดกนะทุกคน ต้องนี่ดูดดากอ่ะโอ้ปลายไม่สู้ว่ะแต่ถ้าเดิมๆสู้ได้อยู่นะ เกือบเสียบดาบ <laughs> ตามได้อยู่แต่ว่าต้องดูดดาบตามได้นะ แต่ว่าคนละเดคนละเลนนี่คือ หกห้าศูนย์นี่เดินต่อเนื่องเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่เดิมๆนะไอ้คันนี้ คันนี้ทำสเตอร์มามีคลิกชิปมีสเตอร์แล้วก็มีท่อนะโอ้ยแรงจากไปปลาย ส่วนของผมก็มีแค่ท่อคอฟูเดิน ปลายดาบยาวไปนู่นนะ แต่จะไหลช้ากว่า เกือบตำดาบไอเวฟ <laughs> เหี้ย
ไม่ต้องลง ง่ายเลยเนาะ
แต่ถ้าเดิมๆนี่โดนผมแล้วเนี่ย
โอ้แต่มันขึ้นไปอยู่แล้ว ลงไม่ทันมึงเลยอ่ะ
ปะ
ไอ้เบี้ยไปไอ้เบี้ยไปดูไปหมดแล้วอ่ะ ไม่นะ
แต่ว่าผมว่าสูงคนนี้คือต้นกลางแรงมากครับต้นกลางมาเต็มเลย
ไม่ต้องลองครับเสียงดังเนี่ยแถวบ้าน
แต่เสียดายไม่ไม่มีเดิมๆให้ลอง โอ้แต่ผมว่าสูงคนนี้แรงจริงไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปดูคลิปคันนั้นนะว่าหน้าไมค์วิ่งเท่าไหร่ จี พี เอส ได้เท่าไหร่นะ ผมก็ดูดดากเอาไอ้เหี้ยแต่ถ้าไม่ดูดดากกูก็อยู่สองสี่กว่ากูจะไหลได้ไหลตามยากนะ เลยต้องเข้าท้ายเข้าท้ายนี่คือไหลตามได้เลย ไอ้เหี้ยแต่นี่คือเดิมๆมันมีแค่ท่อนะแต่จะไล่สเตอร์อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไล่สเตอร์ดีไม่นี้ก็สูสีอ่ะ ป้าอาจป้าอาจ ป้าอาจแต่ผมก็สูนอาจตามตามยากหรือเปล่าไม่รู้เป็นการคำนวณนะครับทุกคนอันนี้คือมันลองเดิมๆให้ แต่เกือบชนตูดอีอ่ะเบี่ยงแทบไม่ทัน รอบสุดท้ายนะ โอ้ยเฮียเห็นไหมผมก็สูงเมื่อกี้ไปมันเดินไปนู่นเลยเฮีย ต้องเข้าตูดว่ะ <laughs> โอ้ยแรงที่หายผมว่าสูงคันนี้เดิมเดินน่าจะสูสีแต่ว่าก็ตามยากล่ะ แต่คันนี้แรงจริงผมว่าสูงคันนี้ โอ้ผมว่าศูนย์มาแรงที่หายเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยปลายเดินนู่นเลยอ่ะ ฮะ อันตราย สองรอบแล้วเนี่ยจะทำให้เวฟเนี่ยดูดดาบไม่ได้เลยเฮีย จะเข้าดาบมันโดนเบรกตลอดเลย โอ้โหกินน้ำมันเครื่องหึงเลย เดี๋ยวเราจะลองขากลับอีกรอบหนึ่งนะขาไอ้ปตทน่ะ ไอ้เวฟเนี่ยไปได้สเตอร์ใหม่มาไอ้เหี้ยทันทันเร็วขึ้นละ มันขึ้นเร็วนะไอ้เหี้ยขนาดกูไปใส่คอฟูมากูก็เอารอบไปกูเดินขึ้นเร็วแต่ก็ยังโดนหกห้าศูนย์คันนี้ตามขึ้นทัน แต่ว่าตอนสเตอร์ก่อนที่สเตอร์ผมจะมานะผมสั่งสเตอร์มาแล้วผมจะได้สเตอร์คันแต่ว่าผมเข้าสู่หกห้าศูนย์คันนี้เขาขายไปแล้วน่าจะไม่มีคันให้ลองแล้ว แต่ถึงไม่มีคันให้ลองก็เดี๋ยวหาเดิมมาลองให้ก็ได้ว่าจะเป็นไง แล้วก็งั้นก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะถ้าไม่มีคนตามไม่มีคนไลค์ไม่ทำให้ดูนะบอกให้ <laughs> อันตรายไอ้สัตว์ เว้ยหกห้าศูนย์คันนี้แม่งแรงชิบหายเลยว่ะหนาว ตายเดินไม่สู้ว่ะ นอกจากดูดดาบแซงคืนได้อยู่นะ เดี๋ยวรอขับกลับอีกรอบนึงผมถ่ายให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวลองขากลับเดี๋ยวคุยกับไอ้เวฟก่อน เลยเลยอันนี้ไปก่อนเด้อ
คืออยู่บ่
ฮะ
คืออยู่บ่
งั้นลองรอบไปก็ได้แบบบิดไปธรรมดาเดี๋ยวลองรอบไปจะลองตามนะ แต่ว่าเลยเลยอันนี้ไปก่อน
นี่รอบกลางบ่
ฮะ
ออกรอบกลางบ่
แมนรอบกลางก็ได้ <laughs> โดนทิ้งเขาเนาะ ไม่กล้าไปคนเดียว เอาแล้วทุกคนคลิปสุดท้ายนะ ตามหกศูนย์ไอ้คันแรงๆนี่ก่อน ไอ้เรียกยกอีกแล้ว บอกเห็นปะ ลองออกรอบไปเฮ้ยไอ้เวฟยกอีกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ทิ้งนะมันก็ตามได้อยู่ แต่ว่าไปมันก็ไม่ได้ทิ้งกันนะ ขนาดออกรอบสูงผมออกเกียร์สี่ลากแบบออกไม่รอบรอบต้นนะต้นกลางคือหกศูนย์ไม่ทันอยู่แล้วแหละ แต่พอออกรอบไปก็ตามได้พอแล้วแหละ แค่นี้แหละทุกคน พอแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมว่าจะกลับมาทำคลิปเล่นอีกแล้วทำคลิปให้ทุกคนได้ชม รอบไปก็พอตามได้แหละออกไป โอ้โอเคพอแล้วเรา
ยังไง
ไปแล้ว
อาสี่ว่ะ แน่นอน
โอเคทุกคนแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ